อาจเปิดตัว Huawei Mate V สมาร์ทโฟนจอพับได้แบบตลับแป้ง วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ ใกล้จะถึงช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะครับ หลายๆคนคงจะกำลังหาของฝากของขวัญกันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้ผมขอแนะนำสองแอปพลิเคชันยอดนิยมของชาวไทย นั่นคือ Lazada และ Shopee นั่นเองครับ ใครสนใจเข้าไปช็อป ผมขอแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเนี่ยครับ เข้าไปจัดกันได้เลยครับ มีข้อมูลเผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ Huawei Mate V ว่าที่สมาร์ทโฟนจอพับได้แบบตลับแป้งของทาง Huawei ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลวันเปิดตัวเผยมาแล้วครับ โดยแหล่งข่าวที่ประเทศจีนได้เผยว่า Huawei Mate V อาจจะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ โดยมีหน้าจอพับได้ในแบบตลับแป้ง ซึ่งดูจากการดีไซน์แล้วจะเปิดตัวมาแข่งกับ Samsung Galaxy Z Flip โดยเฉพาะเลยครับสำหรับ Huawei Mate V ยังไม่มีข้อมูลเผยมามากนักนะครับแต่มีข้อมูลว่าอาจจะใช้ชิปเซ็ต Kirin เก้าพัน โดยไม่รองรับ ห้าจี ส่วนสเปคอื่นคาดว่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมเร็วๆนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ